เรายังอยู่กับซีรีส์ห้ารุ่นนะครับที่แนะนำให้ไปหาได้อ่าเกจิท่านยังอยู่วันนี้เราไปนครปฐมกันบ้างเทพเจ้ากำแพงแสนถ้าคนแถวนั้นอ๋อแล้วป่านนี้นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับหรือพระราชมงคลวชิราคมนะครับเป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับหลวงปู่แผ้วนะครับท่านอยู่วัดประชาราษฎร์บำรุงกำแพงแสนนะครับหรือ ที่ทุกคนรู้จักชื่อก็คือวัดรางหมันนั่นเองครับหลวงปู่แผ้วปัจจุบันนะครับท่านมีอายุหนึ่งร้อยกับสองปีแล้วนะครับก็คือเป็นเกจิอาจารย์ไม่กี่รูปที่มีอายุเกินร้อยในปัจจุบันนะครับ แต่ใครที่จะเข้าไปกราบท่านไปขอพรไปรับวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านเหมือนกับว่าร่างกายอ่อนแอแล้วก็คือนั่งรถเข็นมีสายระยงระยางแล้วเนี่ยการที่เราจะไปเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับของของท่านหรือว่าชื่อเสียงของท่านผมต้องบอกเลยนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วถ้าใครติดตามนะครับ YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการลองยิงอ่าการลองยิงวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วเนี่ยช่วงนั้นมีรายวันให้ดูเลยนะเรียกว่ายิงเท่าไหร่กี่คลิปเห็นลุ้นให้ออกไม่เคยออกสักคลิปหนึ่งนะครับหรือเขาคัดมาแต่ไม่ออกก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆนะครับเป็นที่รู้กันสำหรับหมู่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แผ้วนะครับว่าของของท่านคงกระพันชาตรีนะใช้แล้วเหนียวไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดตกยางออกนะครับและวัตถุมงคลที่เราจะมาพูดถึงกันห้ารุ่นวันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลย รุ่นแรกนะครับที่จะพูดถึงอันนี้ไม่พูดไม่ได้รูปทรงใบขี้เหล็กรูปทรงใบขี้เหล็กเนี่ยผมต้องบอกว่าหลวงปู่แผ้วเนี่ยแทบจะเป็นต้นตำรับแล้วก็เป็นรูปทรงประจำตัวท่านเลยนะครับปัจจุบันใบขี้เหล็กเนี่ยก็น่าจะมีออกมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะครับแต่รุ่นแรกที่เกิดขึ้นแล้วเป็นที่นิยมกันที่สุดเลยหากันมากที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเหรียญนี้ไม่ได้ออกที่วัดรางหมันนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยท่านบวชที่วัดกำแพงแสนแล้วก็จำวัดอยู่ที่นั่นก่อนจะมาครองวัดรางหมันหรือวัดประชาราษฎร์บำรุงปัจจุบันเนี่ยก็ได้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมาก่อนนะครับก็เป็นวัดที่เรียกว่าท่านบวชอ่าแล้วก็ดังอยู่ที่นั่นถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้ากำแพงแสนนะครับการสร้างเหรียญนี้ครั้งแรกก็เลยเกิดที่วัดกำแพงแสนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับปัจจุบันก็น่าจะเล่นหากันหลักหมื่นนะครับสำหรับเนื้อล่างๆเนื้อทองแดงแต่ระวังนะ เก๊ดีนะครับ รุ่นที่สองที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็ยังเป็นใบขี้เหล็กอยู่แต่ใบขี้เหล็กอันนี้เกิดขึ้นที่วัดรางหมันนะครับรุ่นแรกของวัดรางหมันก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับเรียกว่าความนิยมก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันใครไม่มี สี่เจ็ด หา ห้าสี่ ใช้ได้ ห้ากว่า หก กว่าจริงๆแล้วมีเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ ห้าสี่ คือรุ่นแรกที่เป็นใบขี้เหล็ก ที่วัดรางหมันครับ พูดแต่ใบขี้เหล็กนะครับเหรียญรุ่นที่สามเนี่ยเราจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยเหรียญรุ่นแรกของท่านออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นนั่งเต็มองค์ลักษณะไม่ได้อยู่กึ่งกลางเหรียญอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับและปัจจุบันผมบอกเลยราคายังสู้ใบขี้เหล็กไม่ได้เลยนะครับก็คือยังหาเก็บได้หาใช้ได้นะครับ เหรียญที่สี่ที่อยากแนะนำนะครับก็คือเหรียญเจริญพรล่างนะครับออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรียกว่ารูปทรงสวยงามปัจจุบันยังไม่แพงยังหาง่ายนะครับแล้วก็หาเก็บกันได้พอมีความสวยงามเนี่ยเวลาเราเก็บแล้วเนี่ยมันดูจะมีอนาคต มากกว่าอย่างอื่น และรุ่นที่ห้านะครับถ้าไปดูในกลุ่มตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ฮือฮาเลยเขาเรียกว่าเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับคือเหรียญที่สร้างเมื่อหลวงปู่อายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับก็คือเมื่อสองปีที่แล้วที่ผ่านมาเองนะครับแต่เอาเป็นว่าคนหากันเยอะแล้วก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าคนต้องเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สักเหรียญสองเหรียญนะครับ แล้วทองคำสร้างแค่สามสิบเหรียญเท่านั้นเองผมว่าน้อยมากนะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับห้ารุ่นที่เราพูดถึงครับคุณมีครบทุกรุ่นหรือเปล่าหรือมีรุ่นไหนแล้วบ้างนะครับลองพูดคุยกันในคอมเมนต์เดี๋ยวเรามาตอบโต้กัน ถ้ามีอะไรที่ อยากให้พูดถึงเอ้ยทำไมไม่พูดรุ่นนี้เอออะไรอย่างนี้นะคุยในคอมเมนต์นะครับนะ ไม่ซีเลงนะ